สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจากช่อง QOOMI Thailand ค่ะ ก็จะมารีวิวกล้องวงจรปิดรุ่น WGC-T006 ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวว่าภายในกล่องเนี่ยมีอุปกรณ์หรือว่าอะไรที่ทางแบรนด์ให้เรามานะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือจะมีเป็นตัวกล้องวงจรปิดนะคะที่ทางแบรนด์ให้มานะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้าสายอะแดปเตอร์นะคะที่อันนี้เนี่ยอยากจะย้ำทุกคนหน่อยว่าสายตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใช้แล้วก็ระวังหายนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกน็อตที่ยึดนะคะ เวลาที่ใช้กล้องหรือว่าเราต้องการติดกล้องกับพวกกำแพงหรือว่าผนังบ้านนะคะ ตัวนี้ค่ะอย่างสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ การเชื่อมต่อแอปค่ะ ซึ่งมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ตัวกล้องเนี่ยก็จะมีตัวนี้มาให้นะคะ เป็นแผ่นโฟมที่เอาไว้กันฝุ่นกันน้ำหรือว่ากันพวกแมลงเนี่ยที่จะบินเข้ากล้องนะคะ ก็คือบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะให้ทุกคนเนี่ยมาดูดีไซน์ของตัวกล้องนะคะว่าดีไซน์มันเป็นยังไงบ้างนะคะ เจ้าตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าก็จะมีเสารับสัญญาณนะคะสองเสานะคะ แล้วก็มีเป็นลำโพงแล้วก็มีไมค์ในตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราเนี่ยเอาไว้ใส่นะคะ ช่องที่เป็น SD card หรือว่าตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้รีเซ็ตกล้องนะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะตั้งค่ากล้องใหม่หรือว่ารีเซ็ตใหม่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสายตัวนี้นะคะเอาไว้ชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์ค่ะ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการที่เรานะคะแบบว่าเหมือนใช้ติดในที่ค่อนข้างมืด เช่นโรงรถหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมีเป็นเลนส์อินฟราเรดที่ค่อนข้างเยอะนะคะทำให้เห็นภาพได้ชัดในตอนกลางคืนค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการหากล้องที่ใช้งานได้ดีในตอนกลางคืน หรือว่ามองเห็นได้ชัดนะคะ ก็แนะนำเป็นกล้องตัวนี้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องการเชื่อมต่อนะคะแอปพลิเคชันกับมือถือนะคะ ก็บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ก็ยังใช้เป็นแอป B360 Pro เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อได้ง่ายแล้วก็สามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้ามาหน้าแอปแล้วนะคะ ก็จะเจอกับกล้องที่เราได้เชื่อมไว้นะคะ ก็คือรุ่น WGC-T006 นะคะ ก็กดคลิกเข้าไปเลยค่ะนี่เห็นไหมคะว่าตัวกล้องเนี่ยก็คือจะหมุนตามที่เรา control ผ่านมือถือเลยนะคะนี่เจ้าตัวนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีแถบวิดีโอค่ะ ก็คือสามารถบันทึกวิดีโอ บันทึกเป็นรูปภาพหรือว่าสามารถพูดคุยตอบโต้สื่อสารได้นะคะ ระหว่างมือถือกับกล้องวงจรปิดนะคะ หรือว่าจะเป็นการเฝ้าสังเกตค่ะ หรือว่านี่นะคะสามารถย้อนกลับมุมกล้องได้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวข้อความนะคะ ก็จะเหมือนเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่ตรวจพบความผิดปกติในการเคลื่อนไหวของกล้องนะคะ หรือว่าจะเป็นการเล่นกลับค่ะนั่นก็คือ ถ้าเกิดเรานะคะใส่ตัว SD card เข้าไปนะคะ ก็จะสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ทุกที่ทุกเวลาค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะก็สามารถซูมนะคะได้มากถึง 5 เท่าเลยทีเดียวนะคะ เจ้าตัวนี้เห็นไหมคะว่า ไม่ว่าจะภาพจะไกลแค่ไหนก็ยังสามารถมองเห็นได้นะคะ แล้วก็ตัวแสงสว่างนะคะ ก็คือสามารถปรับได้ทั้งหมด 3 โหมดนะคะ ก็จะมีเป็นโหมดอินฟราเรดค่ะ โหมด Full Color แล้วก็โหมดชาญฉลาดหรือว่าโหมดอัจฉริยะนะคะ ซึ่ง อินฟราเรดก็คือจะเหมาะสำหรับใช้ตอนกลางคืนนะคะ ส่วนโหมด Full Color เนี่ยก็คือเหมือนจะ เป็นโหมดที่ให้แบบภาพสีที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ จะเหมาะใช้ตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ในโหมดอัจฉริยะเนี่ยก็คือจะปรับโหมดให้เราอัจฉริยะนะคะ ตามแสงหรือว่าในเวลาตอนช่วงนั้นนะคะ แล้วเราก็สามารถกลับมานะคะที่ หน้าแอปพลิเคชันนะคะ ก็ใช้งานง่ายค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ กับกล้องวงจรปิดได้หลายรุ่นนะคะ แล้วก็ สามารถบันทึกภาพได้ดูภาพได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจจะซื้อนะคะ เจ้าตัวกล้องวงจรปิด QOOMI นะคะ WGC-T006 เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ค่ะ ว่าจะเป็น TikTok Lazada หรือว่า Shopee นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ